ลานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกลางหมู่บ้าน นะครับ เสร็จแล้วก็มาตัดตรงแยกแล้วมาข้ามสะพาน นะฮะก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นท้องฝั่งของด้านนั้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินดูสวยครับบรรยากาศดูสวย มีเสียงนกเสียงอะไรยังเป็นธรรมชาติอยู่ นะฮะก็จะมี เพื่อนสมาชิกเขาก็ยัง ออกมาปั่นจักรยานกันอยู่นะก็ถือว่ายังไม่เยอะ ก็ปั่นเพื่อสุขภาพตอนเย็นๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะมาปั่นกัน เย็นๆนะครับ ก็ให้ดูเขาก็ปั่นไปโน่นด้านหลังโน่นแหละเขาปั่นไป ก็มันก็จะปั่น เป็นวงกลมอ่ะปั่นรอบอ่ะ นะปั่นรอบแถวๆนี้แหละ ครับ ถนนก็ตามนี้ ปั่นรอบตามนี้ เนี่ยยังเป็นคลองอยู่ฮะเป็นคลองน้ำเห็นไหม ตรงเนี้ยจะเป็นคลองน้ำเนี่ย แต่ถนนจะเป็นคลองน้ำแต่ว่าช่วงนี้น้ำก็อาจจะน้อยหน่อยฮะ เป็นคลองน้ำ รถลาไม่เยอะ ก็เหมาะสำหรับการมาออกกำลังกาย ช่วงนู้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน ดูสวยครับบรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นรถไม่เยอะนะครับ มีโอกาสก็มา ออกกำลังกายกันนะครับ นานๆก็จะมีรถมาคัน ก็จะมีรถในหมู่บ้านเรานี่แหละมา เนี่ยครับเป็นมุมให้ดู มุมสูงๆนะฮะ ตามนี้ มุมสูงตามนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตก ให้ดูยาวๆไปก่อน สวยครับ สองข้างทางก็ยังสวยอยู่ ยังโอเคอยู่ ด้วยธรรมชาติ ก็ไม่มีรถปั่นสบายสบาย ก็มีคนลงปั่น ปั่นแบบสบายสบาย มีเวลาก็ออกมาดูนะครับ ปั่นจักรยานกันดู มีรถใหญ่วิ่งไป ถนนสวยนะฮะนานๆจะมีรถมาทีให้ดู มุมกว้างๆฮะ มุมกว้างๆ เนี่ยฮะ ตามถนนเนี่ย เดี๋ยวไปถึงถนนใหญ่นู่นแหละครับ โน่นฮะ ถนนใหญ่นี่จะเป็นถนน ที่มองเห็นข้างหน้าน่ะ เรียกว่าถนนดาวทอง นั่นนะครับไปให้ดู <coughs> ถนนดาวทอง เออ ถนนดาวทองเส้นนี้ ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปออกโน่นเลยครับ ตรงสี่แยกไฟแดงสนามกอล์ฟ สองฝั่งเนี้ย ก็จะมีหมู่บ้านสดเยอะเลยล่ะตอนเนี้ย หมู่บ้านขึ้นเยอะเลย เนี่ยครับ ถ้าตรงไปทางโน้นอ่ะ ที่รถกำลังวิ่งมาน่ะ หมู่บ้านขึ้นเยอะนะฮะไปทางหน้าหมู่บ้านขึ้นเยอะ ถนนดาวทองแต่ถ้าไปทางนี้ นะครับไปทางนี้ก็คือไปถึงที่วัดลาน นะ ไปที่วัดลานเลย ก็ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินเมื่อกี้ที่มามาตรงนี้นะครับมาจากตรงนี้ เห็นไหมก็จะมีป้ายบอกว่าป้ายศาลาดิน ข้างหน้าเป็นป้ายศาลาดินเห็นไหมเป็นคลอง เนี่ยครับยังไงขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ